เดี๋ยวรอรถแป๊บนึง ตรงปลอดภัย โอเค เดี๋ยว
เจอสะพานหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ
อ่าโอเค ได้พระเจ้าตาก เก๋ดีว่ะ พระเจ้าตากอยู่ทุกเสาไฟ โอเคแล้วโอเค รถไปได้ไหมเนี่ยหรือว่าเราควรจะเดินวะ มีศาล อ๋อเป็น เป็นเจ้าพ่อเสือดำ เจ้าแม่ทองคำ แล้วก็ เจ้าพ่อคลอง ยายล้ำ ขนาบข้างด้วย พระสยามเทวาธิราช เป็นต้นยางนะครับผมกำลังเตรียมจะกรีดยางกันเลย ตรงนี้ครับเป็น คลองยายล้ำนะครับ เป็นคลองสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ สัมพันธ์กับแหล่งอารยธรรมของ บ้านค่ายนะครับผม เรียกว่าเลียบคลองยายล้ำ เป็นลำน้ำสาขานะครับของคลองใหญ่หรือแม่น้ำระยองนะครับ ที่จะไหลลงใต้ ออกสู่ทะเลนะครับผม ให้มันเห็น คลองเห็นบรรยากาศ เป็นป่าไผ่เนาะ โอ้คลาสสิกมีต้นมะพร้าวด้วย มะพร้าวต้นตาล มีสระน้ำด้วยฮะ เป็นแนวคันดินที่ ยังคงเห็นร่องรอย นะครับผม ก็มีการถมเนินขึ้นมานะครับผม จะเห็นว่าด้านนู้น อยู่ต่ำกว่าด้านที่เป็นพื้นที่ของศาลนะครับผม เป็นคันดินรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ มี พระเจ้าตากอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับผม นี่เป็นพระเจ้าตากแบบกรุงธนบุรีนะครับผม ที่วงเวียนใหญ่นะครับผม ด้านนอกทำเป็นสนามหญ้า นะครับผม เป็นสนามฟุตบอลนะครับ แล้วก็ปลูกต้นหมากต้นไม้อะไร ก็เป็นสวนทำเป็นสวนสาธารณะนะครับ ภายในศาลก็ มีการก่อศิลาแลง ล้อมรอบ บรรยากาศโดยรอบ ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีครับวันนี้ เข้าไปข้างใน ก็เป็น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ที่ค่อนข้างมีกิมมิค แตกต่าง อย่างมีนัยสำคัญนะครับ เป็นพระเจ้าตากที่ ไม่ได้อิงกับ รูปปั้นแบบของ อาจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับผมไม่ได้อิงกับฝั่งธน ไม่ได้อิงกับทุ่งนาเชยที่จันทบุรีนะครับผม ทั้งพระพักตร์พระวรกาย นะครับผม ดูล้วนแต่มี ลักษณะที่สะท้อน เอกลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ของคนในท้องถิ่นนะครับผม เป็นท้องถิ่นค่อนข้างมากนะครับผม ก็ ของเส้นไหว้นะครับ น้ำแดงนะครับผม มี เซียมซีด้วยครับ ที่สำที่สำคัญ เซียมซี เอ่อเป็น เซียมซี ที่อิงกับ เนื้อเรื่องของ พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับผม ตั้งแต่ประสูติ นะครับ จนถึง สุดท้ายนะครับผม แปลพระราชสาร เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินในอำเภอบ้านค่ายที่ มีมาก่อนตรงวัดบ้านค่ายนะครับผม ครับวันนี้เราอยู่กันที่ คลองยายล้ำหรือ บ้านคลองยายล้ำใน อำเภอบ้านค่ายนะครับจังหวัดระยองนะครับ ที่นี่มี ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับจากสภาพที่เราได้สำรวจคร่าวๆตะกี้เนี่ยนะครับผมมีร่องรอยของคันดินแล้วก็คูน้ำ นะครับ และที่สำคัญก็คือว่า ตรงนี้เป็นที่ตั้งของ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่ นะครับกับ น้อง ภาณุพงษ์ชนสวัสดิ์นะครับผมหรือน้องก๊อฟของเรานะครับน้องก๊อฟเนี่ยเป็น นักโบราณคดีของเมืองระยองนะครับรุ่นใหม่นะครับผม
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
อ่า นะครับผม แล้ววันนี้น้องก๊อฟก็จะ มาให้ความรู้กับเรานะครับผม เอ่อ เอ่อน้องเอ่อก๊อฟครับ
ครับผม
ที่นี่มีความสำคัญยังไงครับเนี่ย มัน มันมีความเกี่ยวข้องยังไงไปไงไปไงมาไงเนี่ยพระเจ้าตากถึงได้มาอยู่ที่นี่เนี่ย
คือตามประวัติว่าตรงนี้นะครับเป็นเอ่อ เป็นเหมือนเป็นคันดินเป็นเนินนะครับแล้วก็นายอำเภอบ้านค่ายท่านหนึ่งนะครับก็มาเห็นไว้แล้วก็มาสร้างศาล อ่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่นี่นะครับ แต่ทางนี้นะครับเอ่อในระยะหนึ่งเนี่ยในการที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินไปตั้งตรงนั้นน่ะตรงที่เป็นเชิงเนินเป็นคันดินนะครับมันบ่งบอกอะไรเราคือมันไม่ได้บอกว่าตรงนั้นเป็นแค่ค่ายของพระเจ้าตากนะครับแต่ส่วนใหญ่
อืม
ไอ้คันดินพวกนี้นะครับมันจะเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณนะครับ ที่เอ่ออาจจะเกี่ยวข้องกับเอ่อ
อืม
วิถีชีวิตของกลุ่มคนโบราณที่ที่เก่ากว่าพระเจ้าตากอะครับ
อืม แล้วคำว่าบ้านค่ายเนี่ยนะครับผม มันเป็นคำใหม่เนาะ
ครับ
มัน ถ้าเราดูในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีเนี่ยมันมันมีคำว่า บ้านไข่
ครับใช่
นะครับผม เอ๊ะแล้วความเป็น บ้านไข่กับบ้านค่ายเนี่ยมันมันมันยังไงครับก๊อฟครับ แล้วแล้วแล้วทีนี้ก็คือว่า เอ่อ พอเราพูดถึงค่ายเนี่ยนะครับผมการการจุดกำเนิดแรกเริ่มเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับที่นี่ยังไงมันคืองี้ มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ที่มีการเปลี่ยนจากค่ายเอ่อจากไข่เป็นค่ายเนี่ยมันมันเกี่ยวกับที่นี่
เกี่ยวครับก็แต่เดิมนะครับอำตรงบริเวณที่เรียกว่าอำเภอบ้านค่ายนะครับไม่ไม่ได้ชื่ออำเภอบ้านค่าย เรียกว่าอำเภอไผ่ล้อมก็คือที่ตั้งของ
อืม
การเรียกชื่ออำเภอจะเรียกล้อตามชื่อกับถิ่นฐานหน่วยงานราชการที่ตั้งอยู่ชุมชนตั้งอยู่อะครับ
ตรง ตรงตรงตัวอำเภอมีวัดไผ่ล้อมเนาะอ่า
มีวัดไผ่ล้อมอยู่ครับเป็นตัวชุมชนเราลองสังเกตได้ครับสถานที่ราชการ
อืม อืม
ทั้งสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอทุกวันนี้ก็ยังอยู่บริเวณตรงแถววัดไผ่ล้อมใช่ไหมครับก็ชื่ออำเภอไผ่ล้อมทีเนี้ยเอ่อพอมาต่อมาเนี่ย
อืม
มันเปลี่ยนเป็นชื่ออำเภอบ้านค่ายครับผม
อืม
อ่ามันซึ่งคำว่าบ้านค่ายเนี่ยมัน มีลักษณะของเอ่อคูน้ำคันดินโบราณนะครับที่พบในพื้นที่ของอำเภอบ้านค่ายเนี่ยแล้วคูน้ำคันดินโบราณเนี่ยเอาไปผูกกับเรื่องของพระเจ้าตากครับ ซึ่งมันมีปรากฏอยู่ที่เอ่อที่วัดบ้านค่ายครับแล้วก็ที่ที่ตรงนี้นะครับ
อืม
มันเลยทำให้ชื่อของชื่อของอำเภอมันเลยเปลี่ยนไปครับจากอำเภอไผ่ล้อมเป็นอำเภอบ้านค่าย
คืองี้พอเวลาเราพูดถึงระยองเนี่ยนะ เอ่อเรามักจะนึกถึงระยองในแง่ที่ เป็นยุคสมัยอยุธยาแล้วเนาะ
ครับ
อ่าอย่างเช่นนี้ อ่าวัดป่าประดู มีวัดบ้านเก่า
บ้านเก่าบ้านค่าย
วัดบ้านค่ายอะไรเงี้ยที่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยนะครับผมแล้วก็ เอ่อแต่ก่อนอยุธยาเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยนึกถึงเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออแล้วแล้วแต่ทีนี้ก็คือว่าในแง่ของประวัติศาสตร์โบราณคดีเนี่ย เอ่อ เอ่อบ้านค่ายเนี่ย มันมีความสำคัญหรือมันเกี่ยวข้องยังไงกับกับยุคยุคก่อนก่อนกรุงศรีอยุธยา มันมันเอ่อโทษทียังเรียบเรียงคำถามไม่ถูกก็คือว่า เอ่อ เราจะพบอยู่หลาย หลาย หลายอย่างเนาะที่ที่ที่มีความเกี่ยวข้องนะครับไม่กับยุคสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาไม่ว่าจะเป็น เอ่อพระพุทธรูป
อ่าครับ
ที่ที่ที่ย้ายจากวัดกระสังไป ไป
วัดหนองกระ
หนองกระบอก
หนองกระบอกนะครับ
นะครับผมซึ่งตรงนั้นก็มีการวิเคราะห์กันว่า เป็นพระพุทธรูปแบบ
ผู้นั้น
แบบฟูนันนะครับผมบางท่านก็อาจจะบอกว่าเป็นทวาก็อันนั้นเราเราก็
เออก็ก็ว่าว่าว่ากันไปทีนึง
ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นทวาหรือฟูนันเนี่ยก็คือก่อนกรุงศรี
ครับ ก่อนกรุงศรีอยุธยาครับ
อยุธยาทั้งนั้นเลยนะครับทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่าในแง่โบราณคดีเนี่ย มัน เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับที่บริเวณนี้จะเกี่ยวข้องกับ ยุคก่อนกรุงศรีอยุธยาคือบริเวณเนี้ยบริเวณ ที่เราอยู่เนี่ยคือคือค่าย นะครับคือคือ เอ่อเราจะเรียกกันว่าไงดีคือเป็นแหล่งโบราณคดีที่มี
คันดินมีคันดินมีคันดินครับ
คูน้ำคันดิน นะครับผม อ่า
ก็
คืองี้ ผมกำลังนึกถึงว่า ในเมืองโบราณของภาคตะวันออก ภาคตะวันออกของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย นะก่อนกรุงศรีอยุธยานะเราเราจะนึกถึงเช่นที่จันทบุรีเราจะนึกถึงเมือง พะเนียด
เมืองพะเนียดครับ
อ่าแล้วในชลบุรีเราจะนึกถึง มีตั้งแต่เมืองพระรถเนาะ
อ่าครับผม
เมืองอ่าศรีพะโลแล้วก็เมือง บ่ออ่าที่บ่อทองเขาเรียกเมืองอะไรนะ เอ่อพญาพญาเล่อ่า
เมืองพญาเล่ครับ
แล้วก็ที่ปราจีนบุรี อ่า แล้วในสระแก้วนี่ก็เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เออแต่ทีนี้ก็คือว่าบริเวณซึ่งเป็นจังหวัดระยองเนี่ย เออ เรากลับไม่ค่อยรู้นะครับเรากลับเรากลับไม่ค่อยเรากลับไม่ค่อยเห็นว่าเออมันมีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับเมืองเหล่านี้ยังไงนะครับผมเอออยากให้น้องก๊อฟช่วยอธิบายนิดนึงว่าเพราะอะไร ทำไม เออ เออเรื่องของ ก่อนกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับผม เอ่อในระยองเนี่ยมันมันหายไปไหนครับเออแล้วแล้วแล้วมัน มันมีความยังมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เราจะฟื้นประวัติศาสตร์ตรงนั้นนะครับมาให้เป็นที่รับรู้กันนะครับ
ครับ เออครับ
ถามยาวขึ้นนิดนึง
แต่ก็ครับก็ประวัติศาสตร์ของระยองนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปผูกกับเรื่องของอ่าพระเจ้าตากหรือเรื่องของสุนทรภู่นะครับ
พระเจ้าตากเนาะ อ่า
จริงๆประวัติศาสตร์ของระยองเนี่ยเก่าเก่าแก่นะครับ
อ่า
ดังดังหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยเราก็พบอ่าที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะครับเราก็พบหลักฐานของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์อยู่แล้วอยู่อาศัยนะครับผม
อ่า อ่า
แล้วก็บริเวณอำเภอบ้านค่ายเนี่ยก็มีเรื่องของคันดินโบราณที่เป็นเรื่องของชุมชนโบราณนะครับหรือหลักฐานจากพระพุทธรูป แบบฟูนันนะครับที่วัดหนองกระบอก
อืม
หรือประติมากรรมชิ้นส่วนพระคเนศนะครับที่ปัจจุบันเก็บอยู่ที่โรงเรียนระยองวิทยาคมนะครับ
อืม
ซึ่งแม้แม้ของพวกนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับเป็น โบราณวัตถุที่อยู่กับสถานที่จริงนะครับแต่เป็นของที่มีการเคลื่อนย้ายอยู่นะครับแต่หลักฐานที่พบในพื้นที่นี้ก็จะพอบ่งบอกได้ว่าเออ
ไม่ได้อยู่กับสถานที่แล้ว อืม
เมืองระยองเนี่ยอาจจะมีชุมชนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้ว
อืม
แล้วก็ปัจจัยทางด้านความเหมาะสมนะครับอย่างเช่นตัวอำเภอบ้านค่ายเนี่ยก็มีเส้น
อืม
ลำลำน้ำทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญคือ
ลำน้ำคลองอ่า
แม่น้ำระยองหรือที่เรียกว่าคลองคลองใหญ่นะครับผม
คลองใหญ่อ่า
ซึ่งมันเป็นที่ราบ ที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ในหัวเมืองชายทะเลตะวันออกนะครับที่เหมาะกับการทำเกษตรกรรม แล้วก็เส้นคลองใหญ่เนี่ยมันก็ขึ้นไปจนถึงอำเภอปลวกแดงขึ้นไปจนถึงอาจจะสัมพันธ์กับกลุ่มของเมืองพญาเล่ที่ชลบุรีนะครับ
อืม อ่า อ่า
ดังนั้นความความเป็นเมืองระยองเนี่ย หลักฐานอาจจะ ข้อจำกัดของหลักฐานที่มีไม่มากแต่ก็ยังพอบ่งบ่งชี้ได้นะครับว่าพื้นที่นี้มันมีความสำคัญมาตั้งแต่ สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาแล้วครับแล้วก็
อ่า
เมื่อเข้าสู่สมัยอยุธยาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าชายฝั่งทะเลตะวันออกนะครับมันทำให้เมืองเนี่ยมีการขยายเติบโต
อืม
มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม